สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานเนาะ มื้อนี้กุ๊กกิ๊กจะพาทุกคนไปเบิ่งต้นไม้ต้นใดที่แก่อายุก่อนหมู่เนาะซึ่งแม่เกิด แม่กุ๊กกิ๊กเกิดปุ๊บแล้วเห็นเนาะอยากถามแม่ว่าต้นใดได้เนาะแม่เนาะ
อืม
เออ
นี่ ต้นอันนี้นี่
ไป กุ๊กกิ๊กปิดกล้องหลังให้ทุกคนเบิ่งเด้อกุ๊กกิ๊กจะให้แม่บอกเพราะว่ากุ๊กกิ๊กบ่ฮู้เนาะทุกคนเพราะว่ากุ๊กกิ๊กเกิดมากุ๊กกิ๊กก็เห็นเลยเด้อทุกคนต้นมะม่วงต้นนี้แม่ว่ากุ๊กกิ๊กเกิดมาก็เห็น
แม่เกิดมาแม่ก็แม่ฮู้จักความแม่ก็เก็บกินละต้นม่วง
ต้นนี้น่ะ
อืมอันนี้กับอันนี้ดิเริ่มต้นมันใหญ่ๆพุ่น อืม
นี่ทุกคนเท่าปันนี่พี่เด้อต้นตัวนี้
สำหรับต้นมะพุกไอ้นั่นละแม่แม่ได้ได้สิบปีละ
แม่น่ะ
เออแม่อายุได้สิบปีแล้วแล้วมีต้นหมักพุก
ถือว่าสาวปลายปีแล้วเนาะ
อืม
ทุกคน
ที่ย่างเขากับเม่นอือๆอยู่นี่เนาะ
ถ้าว่าจื้อแม่กุ๊กกิ๊กจื้อความใดต้นตัวนี้นี่นะได้ทราบสิปลายปีละสิเข้าสี่สิบละ
แต่ว่าเขาว่าสิบักมันอยู่เนาะเพราะว่ามันโบมากแล้วมันเทาเกินไปย่านมันมันหักลงไส้เหือน
มันเท่าแหละ ต้นมะนาวใหญ่ต้นนี้หากระปุกติ
ห้ากระปุกห้ากระมากนี่อันนี้นะ นี่ต่อพาวอันนี้กระนั้นห้ากระบักนี่ต่อพาวนี่ก็
กอพร้าวตัวนี้กะแม่เกิดใหม่แม่เห็นเลยเห็นบ่
บ่ตัวต่อมันที่ได้ตัวนี้แม่ก็
เออต่อ
อืม
ต่อพร้าวตัวนี้นะ
อืม
ต้นจับป่าให้แม่แม่กูกิ๊กปลูกเองเนาะ
อืมต้นป่าแม่ปลูกตอนแม่ยังน้อย
เขาจะย่างมาเบิ่งนี้เด้
ที่ประมาณสามสิบปีแล้วเนาะตอนนี้เนี่ย
แม่น นี่ทุกคนเขาย่างมาเบิ่งทางนี้ได้เนาะ
อันนี้มันก็เป็น
ตอนนั้นเป็น
ตอนนั้นมันก็เป็นดินของพอตูเมตูหมดเนาะตอนนี้มีต้นน้ำนมเต็มนี่
สวน แม่กูกิ๊กเอาให้แม่ตุกปุกเหือนอยู่เนาะ
แล้ว เพราะว่า พ่อแม่เอ้ยตุกมาแต่ไทยแล้วเพิ่นบ่มีบ้อนปุกเหือนเนาะตะกี้เพิ่นสิไปอยู่เหือนดอนเหือนนั่น ไฟฟ้าจันทร์ทางล่างบ้าน
พูด ตัวนั้นแน่
อืมแล้วมันก็ไปยากมายากให้นาตากาอยู่พี่หมดก็เลยแบ่งดินให้เพิ่นปลูกอยู่ลำกัน นี่
แต่ว่าดินตัวนี้แม่นดินเฮาแต่ปั่นให้กันปลุกเหือนอยู่นำกันเนาะ
โอ้ ปั่นให้เพิ่นปลูกเหือน
ต้นอันนี้กะ
ต้นมะพร้าวนี่แม่เกิดมาแม่ก็ได้กินเลยนี่นะ
กุ๊กกิ๊กก็คือกันทุกคนได้สามสิบปลายปีสี่สิบพุนเดอร์ตัวนี้
อืม นี่อันนี้โอ้ต้นต้นนี้ต้นว่านตัวนี้ต้นส้ม
ต้นส้มต้นส้มจะจ้อย
นี่ ต้นไม้อันนี้นะ
นี่ ของแท้อยู่พี่ทุกคน
ของแท้นะ
นี่
แต่ว่า ปีนี้เฮาอัน เป้าหมายของเฮาคือสิ บักต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็ต้นนั้น
ต้นนั้นละกะ
มีต้นยางพาราอยู่หันแน่แล้วเฮาสิเห็นหัวออมเนาะแล้วเฮาสิปลูกมากไม้กินมากขึ้นมากเงาะมากม่วงมากอย่างที่เป็นต้นน้อยเนาะอันนี้มันเป็นต้นใหญ่เกินไปเพราะว่ามันอยู่อยู่กลางบ้านมันสิจะไปแล้วมันติดหน้าโพด
เราจะเฮ็ดเป็น เราจะเฮ็ดเป็นต้นไม้ที่ต้นน้อยเนาะแม่เนาะ
อืมอืม
นี่
เฮาสิปลูกไม้ตัวนี้เฮาก็สิบักมันเป็นต้นงิ้วเนาะแต่ว่ามันใหญ่ไอ้ที่มันมากอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้เก็บมาใส่เลยมันสูงเกินไปแล้วมันเอาบ่ได้
มีแต่มันตกลงมา
บางง่ายๆก็สิบ่ได้บักนี่คนยากเมียนมันนี่แหละถ้าฟ้าแดดแล้วเฮาจังสิบักแล้วก็เมียนมันเรียบร้อย
ตอนเหือได้ตุกหันมีแต่ต้นงิ้วแล้วก็ต้นอันเด้อสัวสิหาแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม นี่ต้นน้ำนมอันนี้ก็
เออกุกกี้ก็เกิดมากุกกี้ก็เห็นปุ๊บเลย
เออ แม่เกิดแม่ก็เห็นปุ๊บเลยแหละแม่ก็ได้
อือ
เขาที่เมียนหมดดอกเพราะว่าตัวนั้นมันติดแดนติดแดนเหือนเพิ่นแด่
ทุกคนกุกกี้จะไปพาทุกคนไปเบิ่งเฮือนบูฮานเลยเด้อทุกคนนี่ บูฮานหมดเลยทุกคน
มันเป็นเหือนของอัน
ห้องน้ำ
บ้าวไม้เนาะ
แม่นเฮือนคนที่สร้าง
บ้าวไม้คนที่เป็นนายสร้างให้ไอ้กุกตะเอ้ยกับลูกทำ
อู้ นี่
นี่ อันนี้มันที่เป็นนั่น
ขัน
ป้ายคะแนนนั่น
นักตีบุญ
นักตีบุญเนาะตะกี้เฮาสิเอ็ดเดินบุญอยู่นี่เนาะตอนช่วงเฮาแข่งบุญดุดุดุเฮาเนาะเฮาสิเอ็ดอันนี้มันกกไห้ที่ขึ้นจะได้นี่ที่ขึ้นจับเลยนี่ที่ขึ้นอูมตูมเลยนี่กกไห้กกตาฟาก
แมน แม่น่ะ
นี่มันเป็นแดนไอ้ซี่เนาะเป็นแดนไอ้ซี่แล้วมันก็มามาด้านเหือนเพิ่นไล่ก้อนด้านเหือนเฮาเนาะต้นนี้เฮาสิบักต้นนั้นเฮาสิลานออกหน่อยนึงแล้วด้านไปเหือนเออตุกเฮาสิโบราณเพราะว่าเอาไว้ให้กุกกิ๊กให้ไอ้บิ๊กไอ้เบอร์ดี้กินเนาะ
เออไทเกอร์กิน
ยานมัน คันบักหมดเลยเฮาก็สิบ่มีกิน
อันนี้ก็จะเป็นเงาะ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 เต็มเลยแคมนะ
เออเงาะนี่เฮาสิบ่บักเพราะมันยังต้นน้อยอยู่
เขาจะหลานซื่อๆเออแม่
โบราณแหละป้าแล้วเฮาก็ ย้ายต้นกล้วยหน่อยนึง
ถ้าเฮาสิเฮ็ดแม่นต้นต้นมากอันกล้วยนี่ก็สิบักแม่นบ่นี่
เฮาเฮาก็ย้ายเนาะเอาออกไปแคมหน่อยนึงตัวที่มันอยู่แคมหัวเฮาก็สิปะไว้กิน
อันด่างเด้อทุกคนกล้วยเรื่องเนาะ นี่ทุกคนเฮือนหลังนี้เนาะเฮือน เพิ่นย้ายไปอยู่นอกทางแล้วเป็นเฮือนที่บ่มีเพิ่นอยู่เนาะทุกคนมันจะเป็น เฮือนโบราณเนาะแม่เนาะเฮือนสมัยตะกี้
อืมสมัยตะกี้เฮือนเฮาก็เป็นอันนั้นแหละ
นี่ โบราณหมดหลังกุ๊กกิ๊กว่าเฮือนเพิ่นงามได้หลังนี้
อืมพูดร่างนั้นก็คือกัน
กุ๊กกิ๊กมัก หลังนั้นกาแห้งบูฮานเลยทุกคนอยู่หั่น หั่นนี่
แม่ยังบ่ได้ไปเอาแผลสิ้นอยู่เฮือนนั่น
แม่นแม่ตำฮูกอยู่เฮือนหลังนั้นเนาะ
อืม
นี่ห้องน้ำก็เป็นคือกับสั้นเทิงเลยเนาะทุกคนเนาะแม่เนาะ
อืม
เป็นบูฮานเลย
หมด
อ่าประตูเพิ่นก็ใส่สังกะสี
เรา
บูฮานเด้ เฮือนเฮาก็เฮือนบูฮานเป็นเฮือนสองชั้นเนาะ
เออไอ้บดีบอกว่าให้อันเด้อ
ไทยอันเดล่า กล้วยด่างติ
ต้นอะไร มันต้นกล้วยด่างหวะ
ทุกคนกุ๊กกิ๊กฮันเห็นอยู่ในติ๊กต็อกกล้วยต้นกล้วยจะซ้ำนี่แหละอันนี้ด่างอันนี้ด่างด่างด่างแม่ข้าเจ้าเฮ็ดน่ะลูกเห็นน้ำเฟสอันนี้ดำอีกหน่อยนึงแล้วแม่นด่างเลย มันจะเป็นก้านเป็นก้านแล้วมันกล้วยด่าง
กล้วยเขาจะมันจะเป็นอย่างไรหู ดินมันงามเกินไปที่บอกมันจึงเป็นแบบเป็นแบบนั้นนะ
เออเป็นเพียเลย
มันไม่ได้กินดอกกล้วยอยู่นี่ต้นนี้ก็กำลังสิเรื่องนี่
เมียน
ใกล้สิออกปีแล้วเป็นแนวนี้นี่แล้วไปออกเครือมาก็เป็นอันกล้วยน้อยๆแห้วๆ
เป็นน้ำดินมันงามทุกคนดินซุ่มอยู่ตลอดเลยเนาะแม่เนาะ
แล้วก็นี้ตกแรงเนาะประมาณเดือนสิบเอ็ดสิบสองเฮาสิปลูก
เริ่มปลูกเครื่อง
เริ่มบุกเบิกตัดกกไม้กกตอกตัวซิเมียนแล้วเนาะ ก็ประมาณไล่ปลาย
เออ ทุกคนต้นมักหมอนอยู่บ้านหลังนั้นนะทุกคน แม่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 ของไอ้อู้แม่ของไอ้ตุ๊กเพิ่นว่าเพิ่นเกิดมาปุ๊บเพิ่นเห็นเลยทุกคนเห็นอยู่หั่นน่ะ ต้นมักหมอนต้นนั้นน่ะ โอ้
อันต้นหมอนต้นนั่น ต้นที่อุคำเอาไปกินมากนะเนาะมากดำๆน้อยๆฮะ
แม่น
ตอนยังน้อยแม่ก็ไปขึ้นนั่นแหละแล้วแม่ก็เอาอันก้านมันนะมาเอ็ดดอกไม้ดอกไม้ใส่ประวัติดัดกระดาษใส่วัด
แม่นวัดว่าอารามแม่กูกิ๊กก็เฮ็ดให้ตอนบัดแม่หั่น วันแม่แม่เฮ็ดดอกไม้ให้แล้วก็เอาให้แม่ วันแม่ได้ทุกคน นี่ รถธรรมชาติเนาะ รถธรรมชาติ ไปเอาสายได้ละ เขาเขา
อันนี้อันนี้เป็นเราเข้าเก้าเนาะสมัยตะกี้นี่ อ่านเฮาเฮ็ดให้เฮ็ดหนานี่ซ้ำนี้เต็มเลยนะ
เขาเต็มถึงนี่กูคิกเกิด
ข้าวเต็มหมดเลยนะ
กูกิ๊กจื้อได้ว่าตอนพ่อตู้ยังยุคพ่อตู้มาไข่เขาไปซี่หกซี่เขาก็อยู่นี่แหละนี่อยู่แถวนี้
เออ อยู่แถวนี้แหละแถวนั้นทำหงซี่ได้เนาะแล้วเพิ่นสิอัดเป็นแป้นเนาะเป็นแป้นตันขึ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 ้นจนจำแล้วก็เอาข้าวใส่เต็มแล้วว่าเฮากินเขาก็เอาเทื่อละแป้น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 ลง อยู่ทางลุ่มมันน่ะจนได้เอาจกขุดเอา
อืม มันแข็ง
แต่มาตอนนี้ผู้มีฮอตเขาที่ใส่เราละ
<laughs> เขาเขาไล่แหงจนบ่มีเขาใส่เราเนาะทุก
เฮ็ดนาก็บ่ได้เฮ็ดนาบ่มีฮอตเขาที่ใส่เรา
แมน ถ้าว่าลูกลูกจื้อความได้แล้วแม่ลูกเกิดปุ๊บลูกเห็นต้นมักน้ำนมต้นนี้เลย
อืม
ต้นนี้
ข้าวกระปุกไอ้
ต้นนี้นะประมาณสิบปลายปีนี่แหละ
อืม
เฮาก็หากันว่าจื้อความได้เมื่อกี้นี่แหละทุกคนความจำเฮาก็บ่ดีเนาะ
โอ้เด็กน้อย
ก็เด็กอย่างง่ายแท้
ได้อย่างไล่จะบ่ได้ค่ายลูกเอ้ย
เค้ก เค้กอันแม่นแม่นตากกองของเอลลี่เนาะไปเซอร์เค้ก
ไปส่วนที่ไปเก็บผักกุดงอ
อยู่นอกทางวะ
มันพูดงอกมันพูดแดง
ไประวังเด้อ เนาะยอดเด็กน้อยคือขนาดยับขึ้นไปถึงกันแม่นเลยนะ <laughs> ยอดเด็กน้อย
ได้หากระซ่องแม่ฟักคำเดียว
อืม คุ้มค่าเยอะ
โอ้ยจะเป็นเม่นขี้ย่างเลยวันนี้
บ่เฮ็ดห่างไล่ก็ได้ เฮาไปจกมาคลิปที่แล้วนี่เด้ นี่
บอกได้ไอ้เพื่อนแอกให้ลูก
มันแตก
มันแตกมันหัวเมื่ออ้าวจะไปจกไปลูก
<laughs>
บ่แม่นอ้ายนี่ว่ามาเลาะอันจักมันมันจังแตกหมดนี่
เมียน
นี่มาคุกเฮายังหลายมาคุกเฮานะ
แต่มันยังไม่ทันสุกดีทุกคน
มันสุกดีแหละอยู่ด้านนั้นโอ้ยอ้ายบ่เฮ็ดแม่เนาะ
นั่นไหมเนาะ เบอร์ดี้ความคิดดื้อทุกคน
นี่
นี่
จักที่เบิ่งอันเดียวเราบัดนี้
จากสิเบิ่งกันนะ
อันนี้คู่
แต่ว่าก๊กทันทรสตัวนี้ลูกเห็นดูดนแล้วก็แม่
เออ
นี่
เดี๋ยวลูกก็ห้าก็เกิดเนาะ
<laughs>
ไปเลยไหม
ลูกก็ห้าก็เกิด
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กห้ากะจื้อความได้ประมาณปีสองปีนี่แหละสองสามปี จื้อแต่ค้าพอตู้กุ๊กกิ๊กเสียขึ้นมาหากะจื้อเท่านี้แหละทุกคน
จะกินมาก
พอตู้
มากเอิกบ่มีน้ำ
แม่นโอ้คนหนับแตกเว้าปุ๊บคนหนับแตกปั๊บ มักเอิกมักเอิกเป็นมักเอิกที่สนิทบ่มีน้ำจับอันเดอก็ได้หมดนี่ เอาอันเดอ
โอ้ยเหยียบตีนอาย
เอาจับอันเดอก็บ่เจ็บเนาะทุกคน งวดหน้าเขาสิเอาพันแบบบ่มีคนมา
บ่ได้รูมเองมาสิ
<laughs> จึงบ่ได้รูมอีกเอาง่ายแล้วก็ยังบ่ให้รูมอีกนี่
เบิ่งกกคออันนั้น
โดนเติบเลย
กกคอกับกกมากอันนั้นก็ไม่อัน แม่เกิดพู้นแหละนะมาแม่ก็เห็นละนะ
ไปเบิ่งแบบไปเบิ่งไปทุกคน แม่นกกมากอันมากอันเด้อเนาะ สี่เสียด
มากอันมากอันเด้อมากอันมาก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 ก็ซื้อมากเอ้ยมากเที่ยวมากผู้เฒ่า
เออมากมากเลยทุกคนซื้อมันก็มากมากนะทุกคน ซื้อสนิทที่ง่ายที่สุดในโลกเลย นี่
ไปเชื่อเสือ
นี่ทุกคน นี่ เท้าแห้งแล้วต้นนี้แม่ตอนนั้นจุ้เฮากินอันนี้มันก็ดิ
ขึ้นจนถึงมัน
นี่
นี่วะ มันเป็นมาก
นี่ทุกคนมากไปจับสิแล้วก็ต้นคอมันจะเหี่ยงกันต้นเท้าจะเหี่ยงกันต้นนุ่มจะเหี่ยงกันเด้อ <laughs> เฮือนเฮาทุกคนเบิ่งเด้อเฮือนโบราณเนาะทุกคน นี่
งานกุ๊กกิ๊ก ทางนี้คือคือสิบหันได้เห็นจะคือ
<laughs>
เอา เอาบ่หันได้โบกเนาะทางนี้เนาะ
เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะสร้างเนาะทุกคนสร้างมาใหม่ตกแรงก่อน
ได้เงินได้คำ ห้องไม่ตู้ดินะห้องไม่ตู้ซี่ยังได้เอาไม้มา
ห้องกุ๊กกิ๊กกับเอสจังซีอยู่
อัดอย่างนี้อยู่เนาะ ห้องกุ๊กกิ๊กก็ยังได้อัดอย่างนี้อยู่เนาะ
แมน
เขาบ่มีเงินเนาะ
<laughs> มือหน้าเขาสิมาก็จำเพราะว่าฝนตกกับพระซื้อคือเก่า
หาก็ เออฝนตกผ้าเฮาก็เอา เอา เอาผ้านั้นบังไว้เนาะเมื่อวานฝนตก
ทุกคนนี่ แป้นทางเทิงจะเป็นห้องนอนห้องนั้น อันนี้จะเป็นบ่อนนอนคอ
แม่บ้า เออเออเอ็ดเด้อ โอ้ยเมื่อยเจ็บแอวฮะ
แม่ว่านเด้อ แม่ว่านเด้อ
จากแม่ว่าสิไปคันห้องนอนอยู่ชั้นเทิงคุณเธอไอ้บิ๊กเธอ
กุกกิ๊ก
ลูก
อ่าถ้ากุกกิ๊กอ่าถ้ากุกกิ๊กถ้าเฮ็ดหั่นน่ะกุกกิ๊กจะเอาห้องนอนติดคันไดแล้วก็จะเอาอ่าสติกเกอร์มาติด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 เป็นสีม่วงคือลูกว่าหั่นน่ะแม่
อันนั้นวอลเปเปอร์ใช่ป่ะวอลเปเปอร์
งาม อืม
ติด
ประมาณจักแสนวะสองแสน
โอ้ลายเติบแล้วขันเอ็ดทองง่ายเนาะ ขันเอ็ดทองน้อยกับบ่ลาย
มือลูกสิเอาห้องซัมเมตูหั่นน่ะแม่ น้อย มากูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับแม่สิขอตัวลาไปก่อนเนาะให้แม่ปิดคลิปเฮอเบิ่งดู
เออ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  อืม
เออ
วันนี้เราก็มาเว้าเรื่องต้นไม้ที่เกิดก่อนแม่หรือเกิดพ่อแม่กับบูฮูเนาะแม่ อันเกิดมาแล้วแม่ก็เห็นแบบนั้นเนาะ แล้วก็อัน อดเบิ่งแน่เนาะ เพราะว่าบ่ได้ไปซ่าอยู่แต่เฮือนโควิดออกบ้านออกเมืองก็บ่ได้เนาะ
เอ็ม พี ที่หนึ่ง
เออ แล้วก็อัน ถ้าถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กกิ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเด้อ บ๊ายบาย
บาย
ขอบใจหลายๆ